สวัสดีค่ะ ระหว่างทางที่เราจะมุ่งหน้าไป อีกที่หนึ่งขอแวะตรงนี้หน่อยนะคะ ที่นี่คือร้านกาแฟชื่อว่า The View ค่ะ อยู่ที่อำเภอเชียงของค่ะ ถ้าทางข้างในจะวิวสวยถึงได้ชื่อ The View ลองตามเข้าไปดูข้างในไหมคะ แค่ด้านหน้านี่ก็พบแล้วว่าดอกไม้ เพียบ <laughs> สวยจริงๆค่ะ แดดร้อนๆอย่างเงี้ยเราต้องไปรับประทานอะไรข้างในนะคะ มา ตามมาเลยค่ะ กล้องนำไปได้เลยนะคะ ตอนนี้เราผ่านซุ้มนะคะ น่ารักเชียว ว้าว วิวข้างหน้าสงสัยจะเป็นวิวภูเขา อ้าว มีมากกว่าภูเขาค่ะ มีแม่น้ำโขงด้วย สำหรับนักเดินทางทางไกลนะคะ เวลาเราเดินทางไกลๆเนี่ย แบ่งเวลาพักผ่อนตาม ระหว่างทางเป็นระยะระยะนะคะ เพื่อว่า เป็นการพักฟื้นตัวเราด้วย ผู้เดินทางด้วย รถด้วยค่ะที่สำคัญ ตุ๊กตาน่ารักมากเลย มุมนี้สวยดีค่ะ เหมือนถ่ายละครเลยนะ วันนี้แม่ชื่นขอแปลงร่างถ่ายละครแป๊บหนึ่งนะคะ ถ่ายละครเรื่องอะไรดีเอ่ย <laughs> สวยอ่ะ ที่นี่สวยจริงๆ ถ้าอากาศเย็นๆเหมือนตอนค่ำๆก็ จะน่านั่งนานๆหน่อยนะคะ ตอนนี้แม่ชื่นจะแนะนำเพื่อนพอดี วันนี้เรามาเที่ยวที่เชียงราย มาเที่ยวที่เชียงราย แล้วก็เจอนัดเพื่อนไว้เพื่อนก็พามาเที่ยวที่นี่มาค่ะ ตามมาดูสาวเจียงไฮ้นะคะ สวัสดีเจ้า
พี่เขามีให้เลือกนะ ซุ้ม
อ่ะ มาถ่ายวิดีโอกันต่อจ้ะ
กับร้านอาหาร
นี่เพื่อนสาวนะคะ ชื่อแจ้ แนะนำนิดนึงเพื่อนแจ้ก็ ทำทัวร์ด้วยทั้ง inbound outbound นะคะ แนะนำเลยถ้ามาเชียงรายนี่ถึงนึกถึงใครคะ ชื่อเพจชื่ออะไรนะคะ
Travel Lover by แจ้
ค่ะ ไม่ยากนะคะ search เข้าไปเลย การท่องเที่ยวที่เชียงรายมีที่เที่ยวเยอะมาก เพื่อสามารถพาเที่ยวในนี้และพาเที่ยวต่างประเทศ พาเที่ยวต่างจังหวัด พาเที่ยวได้ทั่วโลกนะคะ ติดต่อได้ที่นี่นะคะ คุณแจ้ค่ะ เดี๋ยวคุณแจ้นั่งไปเพลินๆนะคะ เดี๋ยวจะพาผู้ชมไปพบ อะไรอีกบางอย่าง อุ๊ย นึกว่ามีนกจริงไม่ใช่ หิวไหม หิวไหม มีเค้ก และเค้ก และเค้กนะคะ มาวิวนี้ค่ะ มาวิวใกล้ๆ วิวน่ารักมาก เชิญชมวิวของร้านนะคะ สวยจริงๆ เดี๋ยวเราจะปิดคลิปนี้ด้วยวิวสวยๆของร้านนี่นะคะ มองไกลๆก็จะมีลำน้ำโขงอยู่ด้วย เรียนเชิญนะคะสำหรับนักเดินทางที่อยากแวะระหว่างทาง เชิญ แวะพักนั่งแวะพักดื่มกาแฟเพื่อให้เรา ได้พักผ่อนนะคะ แล้วก็ เชียงรายมีที่เที่ยวมากกว่านี้ มีโอกาสรับชมกันต่อนะคะ ขอบคุณค่ะ แล้วเจอกันใหม่ค่ะ
โอ้โห เข้าใจทำร้านนะพี่
จ้า
เขาอะ
ตอนนี้เรานั่งเล่นอยู่ที่ ริม เรียกว่าริมหน้าผาได้เลยอ่ะ เป็นหน้าผาที่ต่อเนื่องลงไปก็จะเจอแม่น้ำโขงของเรา วิวสวยมาก วิวสวยมาก สิ่งที่เราสั่งมาแล้วพอดีเลยค่ะ เราสั่งกาแฟที่นี่นะคะ
คาปูค่ะ
มีคาปูเย็น คาปูเย็น
อันนี้โกโก้นะคะ
มีคาปูเย็นกับโกโก้ ใครดื่มอะไรยกมือขึ้น นี่
มีกาแฟ
สนับสนุนสินค้าของ
ของเราก็มีแต่
ชาวไทยกันเองนะคะ เป็นร้านค้าเล็กๆที่อยู่ข้างทาง
ของเราก็ฝุ่นเพียบเลย
ไม่นี้เราเช่านะปกติเราไม่เล่นไวน์นะ
ที่นี่เชียงของจังหวัดเชียงรายค่ะ
มีให้เช่าด้วยเหรอ
แม่น้ำโขงสวยมาก มาค่ะเชิญเลยค่ะ
100 กว่าบาท 150 190
มาดื่มกาแฟกันนะคะ